แอดครับน้องแอดมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ผมมีชื่อว่านายอนิรุทธ ทุนสงฆ์นะครับ เป็นรองประธานข่าวพิเศษจังหวัดราชบุรีครับ
ของหนังสือพิมพ์
เหยี่ยวข่าวครับผม
นอกจากนี้น้องแอดยัง จัดรายการวิทยุของ
ของ Link Thailand Radio ในช่วงบ่าย3
รายการไหน ครับ
โมงถึง5 โมงเย็นนะครับ เป็นนักจัดรายการอยู่ที่นี่ประมาณ 15 ปี อยู่จังหวัด
ที่จังหวัดราชบุรีนี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ส่วนใหญ่เนื้อหารายการนี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
รายการนี้นะฮะส่วนมากก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับชุมชนในท้องถิ่นบ้านเรา และส่วนมาก 70% ถูกต้องฮะ
ที่จังหวัดราชบุรีที่ อำเภอโพธาราม
ถูกต้องครับผมส่วนหนึ่งก็จะมีบันเทิง 30% นะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมของประชาชนท้องถิ่นบ้านเราเนี่ย มีข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ เข้ามาพูดในรายการได้
จุดเริ่มต้นของการที่ได้เข้ามาจัดรายการวิทยุนี่มีมูลเหตุที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ หรือว่าเป็นความชื่นชอบแต่เด็กเลย
จริง คือเราเห็นนักจัดรายการขึ้นหลักๆที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะ ถือว่าเป็นไอดอลได้นะครับแต่เรา
คือเป็นความใฝ่ฝันส่วนตัวเราตั้ง
ถูกต้องฮะ
แต่วัยเด็กแล้วใช่ไหมครับ
เอ๊ะทำไมเราอยากจะพูดเหมือนกับคนนี้บ้าง ทำได้ไหม ก็ลองทำแรกๆนะฮะก็อาจจะดูแล้วมันไม่ใช่สเต็ปเราแต่พอเราได้ฝึกเราได้ทำบ่อยๆความชำนาญมันเกิดขึ้นสำหรับเรา นะครับได้พูดได้จาได้อะไรก็พูดกับแฟนเพลงหรือว่าแฟนคลับทุกวันนี้ก็เรียกว่าแฟนคลับ นะครับก็รู้สึกว่าเราก็มีความสุขดีส่งเพลงให้เขาได้อย่างมีความสุขแล้วก็ส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ในท้องถิ่นเราเนี่ยพอโปรโมทได้หรือมีสิ่งไหนดีๆมาพูดในรายการแล้วก็สามารถทำได้ฮะ
แล้วเท่าที่ทราบในสถานการณ์โควิดในราชบุรีตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้สถานการณ์ก็เบาบางลงแล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อก็น้อยลง นะครับผมเชื่อว่าประชาชนตอนนี้ เขารู้ ในการที่กาดไม่ตกแบบนี้ เราควรจะทำตัวยังไงบ้างนะฮะอันดับแรกนั่นคือสวมแมสหน้ากาก แล้วก็เจลล้างมือ นะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ
ไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะครับผมสำหรับหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวเราวันนี้นะครับผมได้มาเจอกับทางรองแอดนะครับผมรองประธานข่าวพิเศษหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวแล้วครับแล้วก็เป็นนัก จัดรายการวิทยุนะครับผมคนเก่งของทางจังหวัดราชบุรีอำเภอโพธารามนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ทางหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวเราก็ต้องขอขอบคุณทางน้องแอดมากนะครับผมและก็ขอขอบคุณทางท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์เลยนะครับ
สุขคณิตค่ะ
อาจารย์สุดคณิตครับเท่าที่ทราบมานี่อาจารย์สุดคณิตนี่ก็เป็นว่าที่ ประธานข่าวของหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวเราที่จังหวัดราชบุรีโพธารามกันด้วยใช่ไหมครับ คาดว่าเร็วๆนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับจะได้ร่วมงานกัน
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับวันนี้หนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวเราขอขอบคุณอาจารย์และขอขอบคุณน้องแอดมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ